เห็นไหมครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ย เรียบร้อยขาด สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ออกหมายครับผม มีโอกาสได้ออกหมายเพิ่งมาถึงครับ ก็เลยเตรียมของรีบเตรียมของครับตอนนี้ก็แปดโมงกว่าครับผม แปดโมงกว่าละ ร้อนมาก ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันครับ ครับผมบรรยากาศก็จะย้อนแสงนิดนึงครับที่เป็นหมายคลองธรรมชาติเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ ที่เตรียมอุปกรณ์ไว้จะเป็นระยะ สามจุดหก นะครับก่อนนี้ครับเป็นหมายคลองธรรมชาติฝั่งนี้ก็ จะเป็นป่าครับผม ก็ถนนครับผมนี่ก็เสาไฟแรงสูง ก็มาดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับผมก็ เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยครับผมก็ยังไม่เสร็จดีครับผมก็ เดี๋ยวจะบันเทิงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันผลงาน จะมีเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ไปครับ มาครับหลังจากเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ที่ลืมไม่ได้ครับสาย safe ครับผม สาย safe ไม่ใช่กันอะไรครับกันกันคันมันไหลลงไปครับผมเนื่องจาก สูงครับจากจากพื้นน้ำที่ผมนั่งก็ประมาณเมตรครับผม มันมันตลิ่งมันค่อนข้างชันครับผม ไปครับก็วันนี้ก็จะตกเป็นระยะ สามจุดหก นะครับตกเป็น balance หนึ่งตะขอนะครับ balance หน้างอก็ลองไปดูครับว่าตั้งยังไง ก็บอกไม่ถูกครับผม รู้แต่ว่าตะกั่วไม่แตะพื้นครับ ตะกั่วไม่แตะพื้นห่างพื้นประมาณข้อสองข้อสีครับผม ก็ไปลุ้นกัน ฮึบ <laughs> ไม้แรกดู เกะกะนิดนึงครับ เนื่องจากเรา เรามาทางนี้ครับอ่าโอเคครับวันนี้ก็ได้ อาจจะไม่ลงตำแหน่งเดิมครับเนื่องจากติดร่มครับผมก็เดี๋ยวไม้แรกก็ยังไม่รู้ว่าจะ ทิศทางจะไปทางไหนครับผม ก็ไปลุ้นกันดู สายไม่จมนะครับสาย สายไม่จมน้ำก็เลยไล่สายหน่อยนึง ไปดูครับจะมีปลามงปลาหมอหรืออะไรให้เราเห็นหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้แรก ดูดครับดูด ฮึบเอาไม้แรกโดนแล้วครับ อุ้ยแต่เอ้ยเอาสวายครับผม สวายน้อยครับผม ไซส์สวยอยู่เก็บก่อนครับเก็บเป็นปลาหมานนะครับ ไซส์น้อยๆ ท้องปุ้งๆครับผม เดี๋ยวนะครับ ขอเอากระชังก่อนครับโอเคครับไม้แรกก็หมานแล้วครับ ครับผมโดนแล้วนะครับไม่รู้ปลาอะไรครับผม ยังไม่เห็นตัวครับผม อู้สวายครับผม สวายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอาสวิงแล้วล่ะครับ ขออนุญาตครับผมแป๊บเดียว มาครับ สวิงมาแล้ว ลงได้แค่นี้นะครับผม ฮึบ ยังไม่โผล่หน้า เบ็ดเบอร์หนึ่งจุดศูนย์นะครับก็ ใครจะว่าเล่นเหมือน เล่นเหมือนปลาใหญ่ก็ช่างครับผม ไซส์ประมาณโลครับผมโลน่าจะโลครึ่ง นะครับ เล็งให้มาครับ มาครับมาครับมาครับ มา โอ้ยติดคันล่ม ก็ว่าจะทำไมไม่เข้า ทำไมไม่เข้าสวิงโอ้ย อึ๊บโอเคครับผม เรียบร้อย อึ๊บเดี๋ยวมันชันนะครับตรงนี้ ไหนดูครับผม ไซส์น่าจะ รู้กว่าได้อยู่ นะครับผม ไซส์ น่าจะโลกว่าได้อยู่ นะครับว่ากินลึกว่า ขอ หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนเดิมครับผม ขอเบอร์ หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนเดิม จะมีตัวเดียวหรือเปล่าไม่รู้ครับก็ลุ้นกันดูครับแต่เสียดายครับตอนที่ ปลากินไม่ได้เปิดกล้องนะครับก็ เห็นมันนิ่งๆครับผมก็เลยไม่ได้เปิดกล้องพอ พอมาอีกทีคือปลาดึงนะครับก็เลย เสียดายครับไม่มีช็อตวัดปลาให้ดูครับผม เพื่อนๆครับเห็นคันเบ็ดผมไหมครับไปนู่นแล้วครับ ไป สงสัยจะได้ลงน้ำครับผม เห็นไหมครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ย เรียบร้อยขาด ขาดแล้วครับผม โอ้ย เผลอครับเผลอ ไปครับเผลอครับ หาทางลงก่อน งานเข้าผมแล้ว นู่นนะครับ พอดีเผลอ โอเค ขาดไปแล้ว ตัวไซส์น่าจะ ใหญ่ครับโอเคครับเดี๋ยวหาวิธีเก็บ ครับผม ก็หลังจากที่คันลอยน้ำไปก็ลงไปเอาขึ้นมาแล้วครับแต่ก็ได้เวลาแล้วครับก็ต้องเก็บของครับผมก็ขาดไปนะครับ ขาดไปละ ก็เหลือแต่ เฮ้ยก็ไปลุ้น ลุ้นกันไม่ได้ครับก็เดี๋ยวดูผลงานครับวันนี้ขออนุญาตเก็บของครับผม ก็วันนี้ <laughs> เฮ้ยครับผม เปิดไม้ใหม่เจอของใหญ่ซะแล้วไปแต่คัน ที่มันขาดก็คือ safe นะครับ safe มัน หลุดไปทั้งยวงนะครับก็ safe สาย safe หลุดไปติดติดหญ้าครับผม คือ ทีแรกก็ กาจะ อะไรนะเขาเรียกว่า ไปเปิดกล้องนะครับ กะจะไปเปิดกล้องเพราะว่าติดปุ๊บแล้วรู้ว่าเป็นปลาใหญ่นะครับก็จะไปเปิดกล้อง ก็พอดีจับ safe มาปุ๊บพอ safe มันกระชากออกไป safe หลุดพุดไปเลยครับ ก็เลยหลุดทั้งอัน ก็เลยเห็นอย่างที่เห็นครับผมก็วันนี้ก็ ผลงานก็เดี๋ยวคอยดูครับวันนี้ก็ขออนุญาตเก็บของครับผม ครับผมก็ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานกัน นี่สมควรแก่เวลาแล้วครับ <laughs> ปลาไม่เข้าครับวันนี้ วันแรกหรือเปล่าไม่รู้ปลาไม่เข้าเลย ได้สวายมาตัวหนึ่งครับก็ตามระเบียบครับตามที่เห็นครับ สวายตัวหนึ่งกับตะเพียนตัวหนึ่งครับผม ก็ตะเพียนเดี๋ยวขออนุญาตครับ มาตัวเดียวครับผม ตะเพียนมาตัวหนึ่งนะครับขออนุญาตปล่อยครับผม แต่สวายไม่ไม่รอดแล้วครับตายแล้วครับ ส่วนสวายน้อยก็ติดมาทีหลังนะครับ นะครับผลงานครับผม ก็สวายตัวนึง โอเคครับก็ฝาก ฝากติดตามผลงานด้วยครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับผมวันนี้ก็ เฮ้ยเสียดายครับหลุดไปตัวหนึ่ง ไม่งั้นก็ได้สองตัวครับไม่รู้ว่าปลาอะไร ก็อย่าลืมครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ